แล้วติดเทปให้เหมือนพลาสเตอร์ติดแผล แล้วตกแต่งขอบแก้วด้วยเลือดที่ทำจาก
ป๊าต้มอร่อยไหม
ค่อยๆ กินลูก
เออ ตักไปเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ข้าวมีเยอะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวกินเยอะแล้วเดี๋ยวอันนั้นปวดท้อง
ก็ปวดท้องหิวข้าวหรอมะ เออ เบาๆ ก่อนลูก เบาๆ ก่อน กินไปก่อน ถ้าไม่หมดก็ค่อยตักใหม่
เฮ้ย เดี๋ยวมาม่าตักให้ พอ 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 เดี๋ยวมาม่าตัก อร่อยไหม อร่อยไหมคะ
ซดเลยลูก ซดเลย